การที่ว่าเราได้แปรรูปผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้าน อย่างน้อยภูมิใจอย่างหนึ่งว่าภูมิปัญญาของเราเนี่ยมันจะได้ไม่จางหายไปนะคะ แล้วก็มาสร้างอาชีพให้ชาวบ้านด้วย
ตอนนี้มีการออกบูธขายทางเพจออนไลน์ ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น ชาวบ้านมีงานทำ และก็มีความรักสามัคคีในกลุ่มค่ะ
แบ่งปันความรู้นี้ส่วนใหญ่ก็จะไปให้ความรู้เป็นวิทยากรนะก็รู้สึกดีใจที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมอาชีพอะค่ะ
ในการขับเคลื่อนงานของพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านนาสารตรงนี้เรามีการขับเคลื่อนตามกระบวนการโดยเริ่มต้นจากการมีจัดเก็บข้อมูล เช่นข้อมูลจปฐกชสคและข้อมูลจากเวทีประชาคมของหมู่บ้านนะเพื่อนำมาสังเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็ออกมาเป็นกลุ่มเป้าหมายนะอย่างเช่นสตรีกลุ่มผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่มที่ต้องการด้านอาชีพ โดยเป้าหมายหลักก็คือต้องการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับตามนโยบายของสหประชาชาติครับที่ว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ตรงนี้คือเป็นพื้นที่หมู่ 5 บ้านคีรีราษฎร์อะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ทำสวนยาง แล้วก็ทำสวนผลไม้พวกสวนเงาะสวนทุเรียน ช่วงที่ว่าเงาะโรงเรียนเนี่ยจะราคาตกต่ำก็จะมีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็เงาะที่เราจะมาทำเงาะกวนเนี่ยจะเป็นเงาะคัดประมาณเงาะเกรดโรงงาน เอามาปอก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เราก็มาต้มให้น้ำแห้ง จะมีการใส่น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็เราก็มากวน ขนมทองม้วนเนี่ยที่ได้ทำเพราะว่าช่วงปีนั้นมะพร้าวจะถูกมาก เราก็หาแนวทางว่าจะทำยังไงให้มะพร้าวที่ว่าเรามีอยู่เนี่ยสามารถที่จะมาเพิ่มราคาได้ค่ะก็ดูแล้วว่าขนมทองม้วนเนี่ยก็คือจะเน้นที่มะพร้าวสดหวานน้อย แป้งที่ใช้เนี่ยจะไม่ใช่สูตรโบราณทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่เขาจะทานพวกขนมเบเกอรี่อะไรแบบนี้จะมีเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็ใช้แป้งมันเพื่อว่าให้รสชาติมันใกล้เคียงกับแบบสมัยใหม่มากกว่า อย่างนาสารเองเนี่ยขนมทองม้วนเนี่ยจะเยอะมาก ก็เลยลองปรับเป็นทองย่น แล้วก็ได้รับการตอบรับเหมือนกับว่ามันเป็นจุดเด่นของขนมบ้านใบตองเลยค่ะ ตั้งแต่แรกเริ่มมาค่ะ ก็จะอยู่กับพัฒนาชุมชนบ้านนาสารมาตลอด จะมีเจ้าหน้าที่ทางพัฒนากรเขาจะมาให้ความรู้เรา แล้วก็แนะนำให้ไปจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการโอท็อปค่ะ จะส่งเราเนี่ยไปอบรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การตลาดนี้ก็คือเราจะมีเครือข่ายสวนสละอาทิตย์อย่างเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นจุดศูนย์กลางที่ท่องเที่ยวของอำเภอเราค่ะ ก็ตรงนั้นจะเป็นจุดขายหลักค่ะ แบ่งปันความรู้นี้ส่วนใหญ่ก็จะไปให้ความรู้เป็นวิทยากรนะไปสอนเด็กๆ อย่างน้อยให้เด็ก ๆ ได้รู้จักอาชีพของขนมไทย ตามหมู่บ้านที่เขาต้องการประกอบอาชีพ แล้วก็เราก็สามารถแบ่งปันให้เขาได้ค่ะ ดีใจที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมอาชีพค่ะ
ตอนนั้นเรามีโครงการแก้ไขความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย และก็ค้นหากลุ่มเปราะบางจากหมู่บ้าน ตัวดิฉันเองเป็นพี่เลี้ยงในกลุ่มนั้น แล้วก็คัดหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาทำกัน ที่ได้ก็คือเป็นกลุ่มไข่เค็มค่ะ มีวิทยากรมาสอนค่ะ โดยมีพัฒนาชุมชนเป็นกำลังหลักให้ ได้อุปกรณ์การทำมาจากพัฒนาชุมชนที่ให้มา และหลังจากนั้นเราก็ได้ต่อยอดกันมาเรื่อยๆค่ะ ไข่เค็มที่บ้านยูงามก็คือเราจะเน้นใช้ไข่ใบใหญ่ เพราะว่ามันจะมีสโลแกนคำว่าไข่ใหญ่ดำ เพราะผู้ใหญ่ชื่อดำ และเราก็เอาบอกว่าเอาตรงนี้เป็นจุดเด่นไปเลยว่าไข่ใหญ่ดำนี่ก็คือคัดไข่ใบใหญ่มาเลย หลังจากนั้นก็เรียกกลุ่มมานั่งทำความสะอาดไข่ แล้วก็เราใช้วิธีการพอกใช้ดิน 3 ส่วน เกลือ 4 ส่วน ผสมกับน้ำต้มสุก แล้วก็คลุกแกลบอีกที แล้วก็บรรจุใส่ถุง แล้วก็มาใส่กล่องได้เลยค่ะ แพ็คเสร็จแล้วก็ 7 วันก็ทอดได้ 14 วันก็ต้มได้ค่ะ มีการแนะนำจากพัฒนาชุมชนให้เราขึ้นทะเบียนโอท็อปเราจะได้ไปขายสินค้านำเสนอสินค้าออกท้องตลาดค่ะ ตอนนี้มีการออกบูธแล้วก็ขายทางเพจออนไลน์ ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น ชาวบ้านมีงานทำและก็มีความรักสามัคคีในกลุ่มค่ะ
ในหมู่บ้านก็คือมีแม่น้ำตาปีไหลผ่าน เพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านพอเสร็จจากงานประจำแล้วก็จะมาหาปลา เมื่อได้ปลามาบางครั้งมันก็ขายสดๆไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาทำเป็นปลาแดดเดียว ปลาเปรี้ยว เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ เคยได้รับประกาศนียบัตรจากสมเด็จพระเทพ เขาใช้ชื่อว่าผู้สืบสานมรดกภูมิปัญญา ขั้นตอนการผลิตอันดับแรกพอเราได้ปลามาเราก็ทำความสะอาดเสร็จเราก็ไปหมักเกลือไว้1คืน พอเช้ามาเราก็ไปทำส่วนผสมอื่น ในส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลข้าวต้ม หรืออาจจะเป็นข้าวสวยก็ได้ แล้วก็คลุกเคล้ากัน จากนั้นเราก็เอาปลาไปคลุก แล้วก็เอาไปเก็บไว้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็สามารถรับประทานได้ พัฒนาชุมชนจะเข้ามาช่วยเราเกี่ยวกับการทำ packing สินค้านะคะ แล้วก็การขึ้นสินค้าโอท็อปแล้วก็แนะนำช่องทางการจำหน่ายไปออกบูธที่ทางราชการจัดขึ้น สมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้หญิง ตอนนี้ก็พยายามดึงกลุ่มเปราะบางเข้ามา เพื่อจะสร้างรายได้ให้เขาเพิ่มเติม ก็จะเอาเงินตรงนี้สะสมในหมู่บ้านได้ ของเราเราจะมีกลุ่มสัจจะกองทุนกลางหมู่บ้านอะไรเงี้ย การที่ว่าเราได้แปรรูปผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้าน อย่างน้อยภูมิใจอย่างหนึ่งว่าภูมิปัญญาของเราเนี่ยมันจะได้ไม่จางหายไปนะคะ แล้วก็มาสร้างอาชีพให้ชาวบ้านด้วย
เมื่อมีการดำเนินการตามแนวทางที่เราได้ดำเนินการไปแล้ว แล้วผลที่ตอบกลับมาก็คือชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีรายได้มากขึ้นทำให้ในครัวเรือนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในฐานะของบุคคลทำงานพัฒนาการอำเภอพัฒนากรนะแล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆ ตรงนี้ก็มีความรู้สึกที่ว่าดีใจยินดี ที่ว่างานหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่เราได้ลงมาในพื้นที่ตรงนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นรูปธรรมที่แท้จริงครับสามารถสนองนโยบายของรัฐบาลได้ด้วย